ก็ถ่ายกันสิเคยเห็นหัวจะค่ะ
นี่เรากลับมาดู Yutalert Channel นะครับ วันนี้อากาศหนาวมากนะครับ หนาวไหมครับน้องยุทธ
ปลายเลยที่อ้วนยาอยู่ห้อง
หนาว
วันนี้กินข้าวกับอะไรครับ
อะไรไม่รู้
วันนี้เราตาม ตามเพจของ Yutalert Channel มาถึงที่บ้านนะครับ กำลังกินข้าวกันกับ กับแม่ของน้องยุทธนะครับ
อยู่จังหวะ
กินข้าว ผักกาดจอใส่เนื้อนะครับ หนาวไม่หนาวนะครับไปดู
เฮ้ย
ไปดูเจ้าสองตัวนี้นะครับ หนาวครับเจ้าสองตัวนี้ ต้องใส่เสื้อ กันหนาวด้วยนะครับ
เอาเดี๋ยวดิชิง
นี่ก็น้องแอนเฟียวนะครับ น้องชายตัวเล็กของน้องยุทธนะครับ แอนเฟียว กินข้าวหรือยัง แอนเฟียวไปตอนน้าหมอ
เรา
จีตอนนอ
เออนั่น เรานั่นมันเก่า
เออเพียงไม่ได้กินข้าวเพียง
น้องยุทธกินข้าวกี่ถ้วยครับ สองถ้วย ใน เอฟ ซี ของ
เพียงไม่หายหมดแล้วเนาะ ไม่ต้องหมอ
ลิเวอร์พูลนะครับ ฮะ
เออแล้วถ่ายมาเลยโอ้ยถ่ายจับ
เจ๊หนาว